ทีนี้มาโดนลุงป้อมบ้าง งานนี้ลุงป้อมฉะกันเดือดมาก ตอนนี้เป็นเรื่องร้อนแรงมาก ลุงป้อมก็พูดต่อจากเท้งนะคะกล่าวอภิปรายนี่เป็นครั้งแรกที่เราเห็นลุงป้อมอยู่ในสภา และนั่งข้างล่าง เป็นครั้งแรกนะ เพราะว่าแกนั่งข้างบนมาสิบปี
ปกตินั่งข้างบนอ่า
อ่านั่งข้างล่าง นั่งตรงพรรคพลังประชารัฐ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐค่ะ ที่ใจบันดาลแรง แล้วก็อภิปราย สิบ นาทีเต็มๆ แล้ว สิบ นาทีเต็มๆเนี่ย โอ้โห คนอาจจะบอกว่า เฮ้ย แค่สิบนาทีเองเหรอวะ เดี๋ยวดูลุงป้อมว่ายังไง ลุงป้อมพูดถึงเรื่องนี้ บอกว่านี่คือการดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจที่ผิดพลาด ล้มเหลว ประชาชนเดือดร้อน ปากท้องไม่ได้รับการแก้ไข รัฐบาลไม่ได้ทำอย่างที่ให้คำมั่นสัญญา พนักงานถูกเลิกจ้าง บริษัทปิดกิจการ ประชาชนหนี้ท่วมหัวทั้งในระบบและนอกระบบหนี้ครัวเรือนหนี้ครัวเรือนสูงถึง หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ ราคาข้าวและพืชผลทางการเกษตรตกต่ำ ตลาดหุ้นดิ่งเหวในรอบ สาม ปี รัฐบาลไม่มีแนวทางอะไรที่แก้ปัญหาปากท้องให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเป็นรูปธรรม ขณะที่ลุงป้อมกำลังอภิปรายอยู่เนี่ยนะคะ ไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี ภูมิธรรมนั่งหน้าเครียด ตึง นายกนั่งหน้าตึง ตึงอยู่แล้ว นั่งหน้าตึง ตะลึงตึงตึงอยู่แล้ว แล้วก็ลุงป้อมเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของโค้ดสำคัญเลยนะคะว่าอ่ะลุงป้อมเกริ่นนำก่อน ไปเสียงแรกลุงป้อมเกริ่นนำก่อน
เอาใจช่วยท่านนายกให้แก้ปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชนได้สำเร็จนะครับ เพราะเห็นว่านายกรัฐมนตรีเคยบริหารด้านเศรษฐกิจมาก่อน ด้านธุรกิจมาก่อน คงมีประสบการณ์ที่จะมาช่วยประเทศชาติได้บ้าง แต่ปรากฏว่านายกรัฐมนตรีไม่สามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้ดีขึ้น ซ้ำยังถอยหลังไปอีกจน ดี พี จี ดี พี ของไทยลังท้ายในกลุ่มอาเซียน ประเทศอาเซียน และที่สำคัญคือการตัดสินใจที่ผิดพลาด ขาดความรู้ ความเข้าใจในเรื่องเศรษฐกิจ ด้วยการตัดงบประมาณนับแสนล้านบาท ที่ควรจะอัดฉีดเข้าสู่เศรษฐกิจ แต่นายกรัฐมนตรีกลับเอาเงินก้อนนี้ไปแจกเงินหมื่น ซึ่งธนาคารโลกและกองทุน ไอ เอ็ม เอฟ ได้ออกมาเตือนแล้วว่าการแจกเงินหมื่นไม่ได้ผล ควรกระตุ้นเศรษฐกิจ ผ่านโครงการต่างๆแทน ถ้านายกรัฐมนตรีได้ศึกษาข้อมูลเศรษฐกิจอย่างรอบคอบในทุกด้าน วันนี้คนไทยคงจะไม่ลำบากทุกใจในเรื่องปากท้องอย่างแสนสาเหตุสาหัสเช่นนี้ ท่านจะนำพาประเทศให้รอดพ้นปัญหาเหล่านี้ได้
กระนำค่ะ พลังประชารัฐที่เหลือครึ่งเดียวนะคะ นั่งหน้าพรรคประชาชนค่ะ แล้วก็มีบรรดาพลังประชารัฐของสายลุงป้อมเนี่ยล้อมรอบลุงป้อมหมดเลยนะคะ ลุงป้อมอันนี้เกริ่นนำ
อืม
จากนั้นลุงป้อมก็เกริ่นอีกเกริ่นหนึ่งค่ะ ฟังดีๆ ตอนท้ายของก้อนนี้ลุงป้อมสวน เรียกว่าทั้งสวนทั้งเสียบไป
ที่นายกรัฐมนตรีรับปาก ว่าจะนำกลับมาแต่นี่ก็ผ่านมาสี่เดือนแล้ว ก็ยังไม่ได้กลับ ในฐานะที่ผมทำงานด้านความมั่นคงมาตลอดทั้งชีวิต เป็นผู้บัญชาการทหารบก เป็นรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคง และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผมทราบดีว่างานด้านผลงานด้านความมั่นคงไม่ใช่เรื่องง่ายๆ จำเป็นต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจ และประสบการณ์ในหลายๆมิติอย่างมาก ผมเห็นใจท่านนายกรัฐมนตรี ที่ต้องมาเป็นผู้ตัดสินใจ ในเรื่องที่ท่านไม่มีประสบการณ์แต่เรื่องความมั่นคงของชาติสำคัญอย่างยิ่ง ประเทศชาติไม่ใช่เวที ที่จะให้มือสมัครเล่น มาซ้อมมือได้นะครับ
นี่
โอ้โหประเทศชาติไม่ใช่เวทีให้มือสมัครเล่นมาซ้อมมือได้
นี่ ตอนนี้เนี่ยว่อนไปเลยว่อนไปทั่วทั้งออนไลน์เลย
เด็ดขาดมาก อืม
เอาละค่ะ ทีนี้ลุงป้อมบอกว่าประเทศชาติไม่ใช่เวทีให้มือสมัครเล่นมาซ้อมมือ พูดถึงการบริหารราชการแผ่นดินของนายก โดยพูดถึงร่างประกอบกฎหมายประกอบการ Entertainment Complex ซึ่งจะทำให้เกิดการทุจริตเชิงนโยบาย เอื้อประโยชน์ให้พวกพ้อง ลุงป้อมย้ำว่าโครงการคาสิโนเนี่ยอันตรายอย่างที่สุดค่ะ
จะนำชาติไปสู่ความหายนะ อันตรายอย่างที่สุด เพราะ จะทำให้สังคมอ่อนแอ และเกิด ธุรกิจสีเทาติดตามมาอีกมาก ซึ่งทุกวันนี้การปล่อยปละละเลยในเรื่องต่างๆก็ส่งผลให้ไทย ได้กลายเป็นแหล่งฟอกเงินธุรกิจสีเทา ปัญหายาเสพติด อาชญากรรมและพนันออนไลน์มากมายอยู่แล้ว อีกประเด็นสำคัญคือ นายกรัฐมนตรีขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญหมายเลขตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่และวงเล็บห้า ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ท่านได้ทำนิติกรรมอำพราง ยื่นบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จเพื่อหลีกเลี่ยงภาษี อันเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง เรื่องการถือหุ้นบริษัทอัลไพน์กอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับจำกัด ทั้งทั้งที่รู้ว่าเป็นที่ดินธรณีสงฆ์ท่านไม่ควรแสวงประโยชน์ในทางที่ผิด นอกจากนั้นท่านได้ปล่อยปละละเลยให้บุคคลในครอบครัวมากระทำให้เกิดผลกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่ ท่านประธานที่เคารพ การที่บุคคลในครอบครัวของท่านนายกรัฐมนตรีได้เรียกแกนนำของพรรคการเมืองไปพูดคุยในการจัดตั้งรัฐบาลที่บ้านจันทร์ส่องหล้า และบุคคลในครอบครัวของท่านนายกรัฐมนตรีทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลเหนือพรรคสอบไปในทางครอบงำหรือไม่ เรื่องนี้ขอให้เป็นไปขอให้ขอให้เป็นไปตามการตรวจสอบขององค์กรที่เกี่ยวข้องต่อไป ผมจะเป็นผลจะเป็นอย่างไรนั้นผมเชื่อว่าประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินท่านเอง ทั้งหมดที่เปล่าที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนั้นไม่ใช่กล่าวหาด้วยความอคติ แต่ตามหลักฐานข้อเท็จจริงทุกท่านทุกประการ สสของพรรคพลังประชารัฐอีกสี่ท่านจะนำเสนอในรายละเอียดต่อไป ผมขอขอบคุณทุกท่านในที่นี้ โดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีประชาชนทุกคนที่รับฟังในสิ่งที่ผมพูด ผมเป็นคนพูดไม่เก่ง อาจไม่กระฉับกระเฉงเท่ากับตอนเป็นหนุ่มๆ ผมจึงใช้ใจบันดาลแรงบริหารประเทศให้สำเร็จมาได้อย่างหลายอย่าง ส่วนนายกรัฐมนตรีเป็นคนหนุ่มสาวที่ยังแข็งแรง ผมเชื่อว่าท่านบริหารประเทศด้วยสติปัญญา มีความอ่อนน้อม แต่หนักแน่นในหลักการยึดถือประโยชน์ของประเทศชาติมากกว่าครอบครัวและพวกพ้อง ประชาชนจะชื่นชมและยอมรับท่านเอง
ขอให้โชคดีครับ
อืม
<laughs> ปิดท้ายขอโทษพอหลังจากจบอภิปรายจบปุ๊บแพทองธารชินวัตรก็ลุกขึ้นชี้แจงโดยสั้นๆเลยนะคะสั้นตามสมองอ่ะเชื่อว่าหลังจากนี้จะมีสมาชิกฝ่ายค้านขึ้นมาอภิปรายในประเด็นต่างๆต่อจากนี้หลายท่านเลยนะคะและดิฉันจะพยายามตอบทุกหัวข้อจะได้สบายใจเกิดขึ้นแล้วหลังจากนั้นแพทองธารซึ่งน่าจะพ่อเตรียมมา
อืม
พ่อคงเตรียมมาไม่รู้จักนิ้วโป้งนิ้วก้อยแล้วฉันเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดอายุสามสิบแปดปีน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ฉันก็อยากจะพูดคำนี้ละจ้ะไปฟังแพทองธารสวนกลับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
สมาชิกหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐผู้อาวุโสนะคะ เมื่อกี้ดิฉันได้ ฟังท่านพูดนะคะเราได้จับเวลาด้วยนาฬิกาตัวเองนะคะท่านพูดประมาณสิบนาทีนะคะ เอ่อแล้วก็ อยากจะบอกว่าที่ท่านสมาชิกอาวุโสพูดเมื่อสักครู่นี้นะคะ ไม่เป็นความจริงค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนสมัยใช่ไหมตอนสมัยที่ลุงป้อมตอบเนี่ยแปดวินาทีเนี่ยนะ ขอขอบคุณ ท่านสมาชิกทุกท่านที่ได้มีการอภิปรายนะผมขอปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงนี่ไง
อ่า อ่า
เออเอามาสวนไงเอามาสวน
ใช่ใช่อันนี้ตั้งใจตั้งใจเตรียมมา
ตั้งใจตั้งใจเตรียมมาเลยพ่อมันเตรียมมา
อ่าต้องการ เล่นลุงป้อมโดยเฉพาะ
ไม่เป็นความจริงค่ะเหมือนตอนที่ลุงป้อมบอกถ้าลองไปค้นหาคลิปเก่าๆตอนลุงป้อมตอบ
อืม มีมีเมื่อเช้าเปิดอยู่
เออเออเนี่ยเอาลองเปิดดูอีกทีตอนลุงป้อมตอบ
อ่า
รองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณขอชี้แจงเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภา ที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ผมได้ฟังการ อภิปรายของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะ ผมว่าท่าน พูดทั้งหมดนั้น ไม่เป็นความจริงเลยนะครับขอบคุณครับ
น่ะ
<laughs>
เนี่ยเอามาสวนกันเนี่ยแล้วคนระดับอุ๊งอิ๊งเนี่ยไม่มีสติปัญญาหรอก
อ่า สวนกัน อืม
ที่จะหยิบเอาคำพูดของลุงป้อม มาสวนลุงป้อมมาย้อนลุงป้อม และเห็นไหมว่ามีท่าทางยิ้มแบบยิ้มแบบเยาะเย้ยอ่ะ
อ่ายิ้มเยอะเยอะคือคือปากก็บอกว่าอ่าสมาชิกผู้อาวุโสนะดูเหมือนจะเคารพผู้ใหญ่อ่าแต่พอตอนจบนี่แบบโอ้โหตบกระบาลผู้ใหญ่เลย
อืม ด้อยค่ะ ใช่ใช่ไม่เป็นความจริงอันนี้นะคะ
นะ